มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเปิดศูนย์ประสานงานอพสท.เดินหน้ารวบรวมข้อมูลพันธุกรรมพืชภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยหนุนโรงเรียนและท้องถิ่นสร้างความยั่งยืนในจันทบุรีและตราด มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีจัดพิธีเปิดศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริอพสท.มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเพื่อขับเคลื่อนงานอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากรท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ โดยได้รับอนุญาตดำเนินงานจากกรมกิจการพิเศษสำนักพระราชวังตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ภายใต้ภารกิจหลักในการศึกษาและรวบรวมข้อมูลด้านพืชภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนสนับสนุนสถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เกิดการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ศูนย์ประสานงานนั้นได้รับภารกิจดูแลเครือข่ายทั้ง 10 อำเภอในจังหวัดจันทบุรีและ 7 อำเภอในจังหวัดตราดทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงทางวิชาการแก่โรงเรียนสมาชิกโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและหน่วยงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นเพื่อยกระดับองค์ความรู้งานวิจัยและการอนุรักษ์ตามบริบทพื้นที่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอารามอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้ระบุว่าทางมหาวิทยาลัยพร้อมร่วมขับเคลื่อนการสร้างความรู้และจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ให้กับทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อสืบสานงานตามพระราชดำริและเห็นคุณค่าของทรัพยากรท้องถิ่นอย่างแท้จริง โดยในช่วงของพิธีเปิดนั้นได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีผู้แทนจังหวัดตราดผู้บริหารโครงการอพสท.และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยร่วมภายในงาน หลังจากนั้นมีการเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและฐานทรัพยากรท้องถิ่นจากหลายพื้นที่ซึ่งสะท้อนถึงความสำเร็จในการพัฒนาท้องถิ่นและความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏในการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน